วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานขายโทรศัพท์กันครับ วันนี้ผมโดนโซนไหนฮะ
โซนหน้าได้เลยค่ะ
นี่ตรงนี้
อยู่หน้าได้เลยเป็นโซนประจำ
ครับ หน้าร้าน
หน้าร้านค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะโอเค
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยขอยอดปังๆเลยนะคะ200,000 บาทด้วยกันนะคะ แต่สำหรับพี่เผือกเนี่ย
ครับ
วันนี้วันแรกค่ะ
ครับ
ให้เป็นขายให้ได้หนึ่งตัวนะคะ พี่เผือกทำได้ไหมคะ หรือว่ามันน้อยไปคะ
บอกไม่ พี่ว่าหนึ่งเนี่ยตรงหนึ่งนี่แหละโอเคมันก็ไม่คงไม่มีน้อยไปกว่านี้แล้ว ตัวนี้ AI เล่นสนุกมากครับ
Yeah, sorry. Yeah. Oh, sorry.
Oh yeah
I don't speak a new phone, yeah.
yeah new phone เจอต่างชาติอีกแล้ว สีจะมีสีนี้นะครับของตัว Ultra
แล้วตัวสีพิเศษที่แบบสั่งออนไลน์อ่ะจะไม่มีตัวอย่างให้ดู
ใช่ครับ
えええええ。
ครับ ครับผมก็อาจจะรู้พอๆกับลูกค้านะครับครับครับ
เตรียมพบกับการถ่ายทอดสดงาน The First BT Awards จุดเริ่มต้นของมาตรฐานใหม่ แรงบันดาลใจให้วงการนวัตกรรมไทยก้าวไปอีกขั้น และเปลี่ยนแปลงวันพรุ่งนี้ให้ดีขึ้น ชมสดพร้อมกัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook และ YouTube BT beartai เท่านั้นนะจ๊ะ
นี่คือ Staff Only ฮะผมจะพามาดูชีวิตของอาชีพต่างๆครับว่าตื่นมาตั้งแต่เช้ายันเย็นยันเลิกงานเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแล้ววันนี้อาชีพแรกของเราอยู่ในห้างฮะนัดก่อนห้างเปิดครับเช้ามากวันนี้เราจะมาเป็นพนักงานขายโทรศัพท์กันครับ สวัสดีครับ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 และนี่คือพี่เลี้ยงของผมในวันนี้ครับแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ชื่อพิกกี้นะคะ เป็น Shop Assistant ที่นี่นะคะ
วันนี้ผมจะต้องมาเป็นพนักงาน Samsung 1 วัน
ค่ะได้เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวซัมซุงค่ะ
สวัสดีครับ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 วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะครับครับครับโอเคถ้าสมมุติมีน้องใหม่เข้ามานี่เขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อันดับแรกก่อนก็จะแนะนำภายในร้านก่อนให้รู้จักว่าแบบมีโซนตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็การทำงานในแต่ละวัน
ครับ
everyday ในแต่ละวันนะคะ จะต้องเริ่มจากจุดไหนเป็นอันดับแรก ตั้งแต่เข้าร้านมานะคะ ก็จะเป็นก่อนเปิดร้านทำความสะอาดโซนที่รับผิดชอบค่ะ
ครับครับ
พอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ morning brief morning brief ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษ หรือว่าปิดการขายตัวไหนเป็นพิเศษ แล้วก็บอก target ของรายบุคคลว่า target ของบุคคลในแต่ละวันนะคะ จะต้องทำประมาณไหนบ้าง ก็จะมีการวาง target ว่าวันนี้จะต้องเป็น achieve เป็นยอดเงิน หรือว่าตัวเครื่องหรือว่าเป็นนาฬิกาหรือหูฟังเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็จะมี morning brief ตอนเช้าค่ะ พอมี morning brief เสร็จก็จะให้ทุกคน stand by พร้อมขายที่หน้าร้าน
วันนี้ผมโดนโซนไหนฮะ
โซนหน้าได้เลยค่ะ
นี่ตรงนี้
อยู่หน้า
ครับ
ได้เลย เป็นโซนประจำ
หน้าร้าน
หน้าร้านค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะโอเคแล้ว รองเท้าชุดเชิ้ต จริงๆผมถูกต้องตามหลักไหมฮะโดนไหมฮะถ้าอย่างนี้ครับ
เปลี่ยนเสื้อกองนิดนึง
เปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยว ใช่
รองเท้ายังได้อยู่
รองเท้าได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันครับ
ใช่
มาแล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยกำลังจะมาเริ่มชีวิตการเป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือ
ช่วงถัดไปจะเป็นการ Morning Brief ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่เผือกนะคะเข้าฟัง
ครับ
Morning Brief ช่วงเช้าดูว่าวันนี้ค่ะเราจะได้รับ
ครับ
target หรือเป้าหมายความท้าทายอะไรในแต่ละวันว่าแบบต้องขายกี่แสนต้องขายกี่ตัว
ครับ ยอดจะเป็นแบบยอดจริงว่าวันหนึ่งต้องขายได้เท่าไหร่เงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ
รอโอเคโอเคโอเค
ใช่แล้ว ได้แล้วเชิญเลยค่ะพี่เผือก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยขอยอดปังๆเลยนะคะ200,000 บาทด้วยกันนะคะ แต่สำหรับพี่เผือกเนี่ย
ครับ
วันนี้วันแรกค่ะ
ครับ
ให้เป็นขายให้ได้1ตัวนะคะ พี่เผือกทำได้ไหมคะ หรือว่ามันน้อยไปคะ
บอกไม่ พี่ว่าหนึ่งตรงหนึ่งนี่แหละโอเคมันก็ไม่คงไม่มีน้อยไปกว่านี้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มงานกันเลยนะคะทุกคน
ไปไปไปสู้ดิ
เดี๋ยวเบื้องต้นพี่เผือกเป็นพนักงานใหม่ยังไม่รู้จัก
ครับ
ในร้านดีพอขออนุญาตแนะนำโซนในร้านก่อนเบื้องต้นเลยก่อน
ฮะ โหผม ต้องจำโซนอื่นด้วยใช่ไหม่อ๋อ
ใช นอกจากมีโซนมือถือแล้วค่ะในร้านยังมีขายอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมด้วย
ครับ โอเคโอเค
ก็อยากจะแนะนำให้พี่เผือกรู้จักว่าในร้านเนี่ยมีโซนเพิ่มเติมอะไรบ้างอันนี้จะเรียกเป็นยูหน้าคือเหมือนตัวยูเป็นยูข้างหน้า
ครับ ครับ แล้วปกติตำแหน่งก็จะ rotate กันอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าในนี้ค่ะมีข้อจำกัดด้วยเงื่อนไขของพนักงานคือห้ามยืนเกิน3ท่านถ้าเกิน3ท่านปุ๊บมันจะดูแน่นเกินไปก็จะกระจายอยู่ที่จุดอื่นคอยรับลูกค้าแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดโฟกัสหลักคือเขาเรียกเหมือนจุด center หน้าร้าน
ครับ
โซน U หน้าจะเป็นโซนที่วาง flagship ของ Samsung โซนที่2เขาจะเรียกว่า U หลังจะเป็นรุ่นที่รองลงมาจาก flagship ส่วนโซนถัดไปโซนแท็บเล็ตค่ะส่วนโซนที่4โซน wearable คือหูฟังกับนาฬิกาโซนถัดไปนะคะเป็นโซน
นี่ฮะ
accessory ส่วนโซนสุดท้ายจะเป็นโซนซ่อมโทรศัพท์มือถือ customer service
ผมต้องเรียนรู้ทุกโซนไปเรื่อยๆในช่วงสัปดาห์แรกเนี้ยนะฮะ
ใช่
แล้วปกตินี่เข้างานกันกี่โมงครับครับ
จะแบ่งออกเป็น2กะนะคะ
ครับ
shift เช้าจะเข้าตั้งแต่ 9:30 นเพื่อ standby ทำความสะอาดนิด
ครับ
เลิกก็จะเป็นเลิก1 ทุ่มแล้วก็ส่วนกะที่2จะเริ่มงานตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มปิดร้านแล้วก็อยู่ปิดยอด
ทีนี้เราต้องยืนนานจนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะพักยังไงมีวิธีไหมฮะ
ถ้าตามจริงๆเลยคือจะต้องยืนด้วยบุคลิกภาพที่ดีตลอดเวลา
ครับ อ่ะสมมุตินะผมยืนมาจะ5 โมงเย็นละผมแกล้งมายืนตรงนี้ฮะปึ๊บเอาก้นแตะนิดนึงให้มันพอมีอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะบุคลิกภาพผมยังมีไหมฮะ
ยังได้อยู่ค่ะยังแอบเขาเรียกว่าตีเนียนไปได้แต่ไม่ไหวจริงๆก็คือจะมีห้องพักพนักงานท่านในอยู่แล้วสามารถ
อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ อ่า อ๋อ พักได้เหรอ
ใช่ค่ะ ขอแอบเข้าไปนั่งพักแป๊บนึง5 นาที 10 นาทีเพื่อพักขาอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไปยืดไปยืดไปอะไรหน่อยนิด่นึง
ใช มีห้องพักพนักงานอยู่ด้านในค่ะ
โอเคโอเคพักได้นะครับโอเคมีเวลาถ้าสมมุติสัก
ใช่
5 นาทีหน่อยเข้าไปยืดเข้าไปอะไรหน่อยได้
ใช่ค่ะได้ได้นอกจากไปพักแล้วยังมีชั่วโมงเบรกเพิ่มเติมให้ด้วยก็คือพนักงานหนึ่งท่านจะเบรกได้1
ครับ
ชั่วโมงไปพักทานข้าวหรือว่า
ครับ
relax ตามอัธยาศัยได้เลย
โอเคผมถามเรื่องการปิดการขายนิดเดียวฮะวันนี้ลูกค้าเข้ามาผมทำการหว่านล้อมนะครับแล้วก็โอเคสนใจเดี๋ยวขอดูเครื่องได้ไหม
ค่ะ
ผมให้เขาดูเครื่องที่อยู่ด้านหน้านั้นได้หมดเลยถูกไหม
ดูได้หมดเลยทดลอง
เครื่องที่โชว์อยู่สามารถใช้งานได้หมดเลย
ใช้งานได้จริงค่ะ
โอเคแล้วถ้าการขายเกิดขึ้นครับผมต้องเป็นประกบไปถึงไหนฮะ
ค่ะ เชิญลูกค้าเข้าด้านในก็คือให้ลูกค้านั่งรอค่ะ
สมมุติ
จะเป็นโต๊ะ close sale สนใจ
สนใจแล้วงั้น คุณลูกค้ารอตรงนี้สักครู่ผมละจาก
ใช่
U1 มาได้เลย
ใช่ละได้เลยเดี๋ยวมีพนักงานท่านอื่น
เชิญฮะเชิญฮะสมมุติพี่พิกกี้มาซื้อผมเชิญฮะเชิญฮะ
แทน
ผมต้องคุกเข่าเพื่อไม่ต้องโอเคครับครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ ให้ลูกค้านั่ง
ผมเลื่อนหรือเขาเลื่อนฮะผมเลื่อนถูกไหมฮะ
ได้ ใช่ค่ะพนักงานเลื่อน
ผมเลื่อนนะ เชิญเชิญเชิญฮะเดี๋ยวนั่งรอสักครู่ฮะ
ใช่ลูกค้านั่ง ใช่ค่ะ
ทีนี้
พอลูกค้านั่งเสร็จเราก็แจ้งเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนคุณลูกค้ารับเป็นตุกทวนสีรุ่นเพื่อเราจะไปเบิกของ
ครับ เดี๋ยวไปเบิกของ
ใช่ค่ะ
รับเป็นรุ่นนี้สีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เราจะได้เบิกได้เพิ่มได้ถูกต้อง
โอเค โอเคซึ่งมันจะต้องมีสีมีรุ่นมีความจุ
ความจุใช่ค่ะ
โอเคโอเค
พอทวนเรียบร้อย
เนี่ยพื้นฐานพอมี
ใช่เป็นพื้นฐานแล้วก็เข้าไปเบิกสต็อกได้เลยจะมีพี่สต็อกคอยให้บริการอยู่ด้านในก็แจ้งพี่สต็อกได้เลยว่ารุ่นสีความจุแล้วก็มีของแถมพิเศษอะไรเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าบ้างเรามีของแถมพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วย
ให้เขานั่งรอตรงนี้
ใช่
แล้วเราเดินผมจะเดินมา ทำเหมือนจะขายได้นะ
ขายได้
มาคุยกับพี่
สต็อกจะอยู่ด้านในค่ะ
สต็อกอยู่ด้านในผมจะต้องเข้ามาแจ้งที่สต็อกแล้ว
ใช่ค่ะ
รับของมาปุ๊บ
ปึ๊บ
ไปครับ
พอตัวเครื่องมาเราเบิกมาแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็ทวนเรื่องวิธีการชำระเงินก็คือเราจะต้องทวนก่อนว่าชำระเป็นเงินสดบัตรเครดิตหรือ
ครับ
QR code เพื่อไปชำระที่แคชเชียร์อีกทีหนึ่งต้องชำระให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราจะมาแกะเครื่อง
ต้อง ชำระเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยปุ๊บกลับมากรีดเครื่องอย่างสบายใจได้เลย
โอเค
ใช่
เราจะมาเริ่มทดสอบเริ่มอะไร
ใช่
ครับซึ่งเราต้องเป็นคนเปิดเครื่องเป็นอะไรให้ลูกค้า
ค่ะตรวจสอบ เปิด test ฟังก์ชันให้ลูกค้าเบื้องต้น นอกจากโซนในร้านแล้วอะค่ะ วันนี้พี่เผือกเป็นพนักงานใหม่วันแรกยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวความรู้ทางด้านตัวเครื่องเลยเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อพี่เผือกให้พี่เป้จะเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวสำหรับพี่เผือกวันนี้1วัน
ครับ อ่าฮะ โอเค โอ้ดีดีดีฮะ ดีฮะ
ในการ train สเปคตัวเครื่องแล้วก็เป็นความรู้เบื้องต้นของตัวเครื่องนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
โอเค โอเค มันต้องมีความรู้ก่อนขาย
ใช่ค่ะ
ในตัว Samsung Galaxy S25 ในซีรีส์ของเราอะครับก็จะเน้นเรื่องของ AI เป็นหลักเลยครับพี่เผือกนะครับ
AI AI
เนาะ
AI ขาย AI ไว้เผือก
ช่วยหาร้านอาหารไทยที่เรตติ้งดีที่สุด 5 อันดับให้หน่อย
สวัสดีเจมีไนน์
A few minutes later.
มีอะไรที่สอบถามเพิ่มเติมไหมครับพี่เผือก
ผมสามารถพกกระดาษไว้อ่านได้ไหมฮะ
จริงๆในเครื่องครับมันจะมีตัว Experience App เราสามารถกดไปลองเล่นได้ครับมันจะมีฟังก์ชันโชว์เลยครับว่าฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้พร้อมคำอธิบายครับเราก็สามารถทำตรงนั้นได้เช่นเดียวกันครับ
เดี๋ยวเราไปประจำที่กันครับ
ครับ ได้ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับเช่นกันครับขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขออนุญาตส่งมอบบัตรพนักงานนะคะ
เอาละไม่งั้นมันไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ส่งมอบบัตรพนักงานวันนี้ให้พี่เผือกเป็นพนักงาน
ใช่ ครับ
Samsung 1 วันทดลองอย่าลืม วันนี้เรามี target วันนี้
หนึ่งเครื่อง
หนึ่งเครื่องที่พี่เผือกจะต้องขายให้ได้
หนึ่งเครื่อง ครับ
แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้จะเป็นผ้าสำหรับเช็ดหน้าจอโทรศัพท์มือถือ กรณี
ทุกคนต้องพกไว้เหรอ
ใช่ต้องมีไว้หนึ่งคนละหนึ่งผืนค่ะ ก็คือกรณีลูกค้าดูเครื่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็นิ้วอาจจะมีรอยนิ้วมือที่ตัวเครื่องก็สามารถนำผ้าตัวนี้ค่ะ เช็ดได้เลย เราจะเช็ดทุกครั้งหลังจากที่ลูกค้าลองเล่นเสร็จแล้ว เพื่อลูกค้าท่านถัดไปจะได้ไม่มีริ้วรอยบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ พร้อมให้สำหรับลูกค้าท่านถัดไป ได้เข้ามาลองเล่นโทรศัพท์มือถือได้เลย
อันนี้พับเก็บไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองไปประจำยูน่าแบบจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งเครื่องวันนี้จะขายได้หรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เราเจอลูกค้าต่างชาติ รอด ภาวนาให้เขาไม่ถาม แล้วเขาก็ไม่ถาม หายใจหายคอไม่ค่อยทั่วท้องเลย Samsung สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลักๆที่เพิ่มเข้ามาให้ในตัวเครื่องก็จะมีเป็น ที่เป็น Gemini Live แล้วก็ตัว AI
Samsung สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวนี้ AI เล่นสนุกมากครับ
Yeah, sorry. Yeah. Oh, sorry.
Oh yeah,
I didn't the new phone, yeah.
yeah, new phone and his AI system is incredible.
Oh, okay.
Yeah.
Is there like
เจอต่างชาติอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ Samsung สวัสดีครับ
ไอ้ AI ใหม่นี่คือ
ครับ
ยังไงอะ
โอ้ AI ใหม่เล่นสนุกบ้างครับปกติเราใช้ฟังก์ชันไหนเป็นส่วนใหญ่ครับ
ผมใช้ไอ้23อยู่แล้วมันมี
ครับ ถ่ายรูป
ใช่
โอ้ถ้าถ่ายรูปนี่ก็แก้สนุกเลยครับสามารถลบคน background ได้สามารถแก้ไขริ้วรอยบนใบหน้าได้เขียนวาดเพิ่มเติมได้ครับ สวัสดีครับ Samsung สวัสดีครับสีจะมี4สีนี้นะครับของตัว Ultra
ตัวแล้วตัวสีพิเศษที่แแบบสั่งออนไลน์อ่ะจะไม่มีตัวอย่างให้ดู
ใช่ครับ
えええええ。
ครับ
อันนี้มันเป็น mock up ใช่ไหม
เป็นของจริงครับสามารถทดลองใช้ได้เลยครับครับผมมาทำงานวันแรกครับ ครับครับ ครับ
โอ้รู้แล้วว่าใคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมก็อาจจะรู้พอๆกับลูกค้านะครับครับครับ ลองดูได้ครับ ใช้ Samsung ก่อนอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่
โอ้ยังไงสบายครับ ครับ
สบายพนักงาน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ Samsung สวัสดีครับ
พอดีสนใจรุ่นนี้อะค่ะ
โอ้ครับ
เห็นโฆษณามา
ครับ
อันนี้มันมี จุดขายหรือว่าข้อดีอะไรบ้างอะค่ะ
โอ้เป็นคนชอบถ่ายวิดีโอผมว่าอันเนี้ย work ที่มันลักษณะเหมือนจับเหมือน Handycam อย่างนี้ได้ครับแล้ว AI เล่นสนุกมากถ้าชอบแต่งรูปนะครับลบคนลบริ้วรอยจะลบตบกรามหน่อยตรงนั้นตรงนี้สบายครับไม่ต้องผ่านแอปอื่นเลยครับจริงๆแอปพื้นฐานเขาอะผมว่า edit รูปก็ครบถ้วนแล้วครับ
AI อันนี้มันมีฟีเจอร์ไหนที่แบบมันเด่นๆบ้างอะ
ถ้าไปต่างประเทศบ่อยผมว่าตัวที่เป็นแปลภาษาก็ดีครับ
แปลภาษาใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเรากดแปลภาษาเนี่ยมันจะขึ้นฝั่งตรงนี้เลยเนี่ยครับ interpreter เวลาเราแปลปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนต้องหมุนให้เขาอ่านอย่างนี้อันนี้ก็เวลาเราแปลก็จะขึ้นที่จอนี้ทันทีเลย
อันนี้ว้าวค่ะ
ใช่เดี๋ยวผมลองแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วกันนะภูเขาไฟฟูจิไปทางไหน เนี่ยฮะเราก็จะสามารถคุยกับคนของที่นู่นได้เลย
ก็คือเราก็คือสามารถตอบกลับ
ใช่ใช่ครับ
มีสีไหนแนะนำไหมคะสีขายดี
ปกติชอบแนวไหนครับเป็นคน หวานๆผมว่าพีชก็สวยฮะ ถ้าเน้นน่ารัก นี่ครับ นี่อันนี้จะเป็นมิ้นท์ใช่ครับ
มงคลค่ะ
เขียวเหนียวครับแล้วก็อันนี้สีพีชครับ อ่า
ได้ค่ะงั้นเอาเป็นสี
สีนี้นะครับโอเคครับ
ขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะ คุณลูกค้ารับเป็นความจุ512 กิกนะคะ เป็นสี Silver Shadow ตัว Flip 6 ตัวนี้นะคะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งรอที่โต๊ะสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเบิกสินค้าให้ค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปแกะเครื่องค่ะ
เดี๋ยวผมเข้าไปรับของโอเค
ใช่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ครับอันนี้ให้เขากรอกใช่ไหมฮะ
ใช่กรอกรายละเอียดลูกค้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราแกะเครื่อง
ได้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นซื้อ Flip 6นะคะ512 กิก 41,900
ครับสลิปครับเดี๋ยวขออนุญาตขอลายเซ็นนิดนึงครับ แกะเครื่องให้นะครับ เป็น Galaxy Flip 6 นะครับถูกต้องนะครับ อ่า นี่ครับเดี๋ยวอนุญาตครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวเครื่องให้เช็คฟังก์ชันเบื้องต้นนะคะ
นี่ ครับ ครับ
หน้าจอสีเขียวนะคะ
ครับ
หน้าจอสีดำนะคะ อันนี้เป็นตัว test ลำโพงจะมีทั้งลำโพงบนและล่างนะคะ อันนี้ลำโพงด้านล่าง แล้วก็อันนี้เป็นทดสอบ touch screen นะคะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ลองเป็น test ตัวกล้องหน้ากล้องหลักได้เลยนะคะ เป็นการ test ตัวกล้อง
ครับ
พื้นฐานใช้งานได้ครบถ้วนนะคะ วันนี้มีโอนถ่ายข้อมูลบริ
มีโอนถ่ายข้อมูล
ได้เครื่องรุ่นเดิมเป็นรุ่นไหนนะคะ
เป็น S24 Ultra
ได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งเครื่องไว้แล้วก็สามารถกลับมารับก็จะได้เป็นตัว flip แล้วก็ตัวข้อมูลใหม่เข้ามาอยู่เครื่องนี้ได้เลย เดี๋ยวถ้าเสร็จก่อนเวลาจะมีการโทรแจ้งที่เบอร์นี้
ขอบคุณ
ค่ะยินดีขอบคุณมากัค่ะ
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ หนึ่งเครื่องครับตอนนี้สถิติเป็นไง ไม่ธรรมดาแต่การยืนอยู่หน้าไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นจุดปะทะ พลังงานมันจะไหลลงมาที่อยู่หน้าหมด ถ้าจิตอ่อนยืนไม่ได้ยิ่งเจอต่างชาตินี่โลกเลย คิดในใจอย่าพูดอย่าพูดนะดูเองดูเอง Samsung สวัสดีครับ
ที่ไหนขายดีสุดหรอ
ตอนนี้เหรอครับ
อ๋อพี่สวัสดีครับ
คน สวัสดีครับผมมาทำงานวันแรกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนถามตัว grey เยอะฮะ titanium grey ใช่
สีใหม่ น่าคุ้นๆนะครับ
ครับจะมีตัวอย่างสีให้ดูครบทุกตัวเลยครับด้านหน้านะฮะกรอบเล็กๆนั่นนะครับ สวัสดีครับ
ตัวเนี้ยค่ะ
ครับนาฬิกานะครับอยู่ทางนั้นเลยครับ เราต้องตามไหมครับอย่างนี้คุณพิกกี้ลุยเลยครับ เขามาซื้อนาฬิกานะครับอยู่คนละโซนกับเราส่งพี่พิกกี้ไปประกบเรียบร้อยแล้ว เรียนมาแค่มือถือฮะ Samsung สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
มัน
ทำงานตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ย
มาเพิ่งเริ่มงานที่นี่ครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
ครับ เป็นผู้บริหารเขาเลยให้มาลองขายดูด้วยใช่ครับ
อุ้ยจริงปะเนี่ยอุ้ยดีใจอ่ะ
ครับสนใจรุ่นไหนครับ
พี่คะหนูอยากดูรุ่นใหม่ที่เพิ่งออก S25
นี่ S25 จะอยู่
อ๋อ
เรียงรายตั้งแต่นี่จนถึงนู่นเลยครับ
หนูเป็นแบบว่าเป็นสายคอนเสิร์ตอ่ะหนูอยากได้แบบซูมเยอะ
โอ้สบาย S25 แล้ว AI เขาตัดเสียงได้ด้วยถ้าคอนเสิร์ตใช่ถ้าสมมติว่าหนูอยากให้เขาตัดเสียงคนมันเลือกได้เลยเสียงคนจะเงียบมีแต่เสียงศิลปินกับเสียงอะไรเงี้ยตัดได้เยี่ยมเลย ลองดูก่อนลองดูสีก่อนอันนี้จะเป็นสีเนี้ยจะเป็นเฉพาะ Ultra นะจ๊ะ
ๆอืม หนูอยากลองจับเครื่องอ่ะ
ได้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 นี่นี่นี่เลยนี่เลย นี่จ้านี่ดูด้านหลัง ลองดูวิดีโอก็ได้ ถ่ายเป็นวิดีโอสมมติ แล้วหนูเป็นไหมเวลาเผลอร้องตามแล้วเสียงเราไปกลบ
สุดๆหนูชอบแบบว่าแล้วก็เผลอร้องตาม
เนี่ย มันแยก layer ได้หนูเบาเสียงหนูนิดนึง แล้วก็ให้เสียงดนตรีบนเวทีมันยังดังอยู่อย่างเงี้ย AI มันจะประมวลแล้วว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยมีกี่เสียง เสียง voice ของเขา เสียงดนตรี สมมุติว่าเราโอเคเราอยาก mute เสียงเดี๋ยวเรา mute เสียงดนตรี เสียงดนตรีข้างหลังจะหาย
ถ้าสมมติถ้าหนูอยากได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนูอยากได้เครื่อง
เอ้า อยากได้นี่ไปนั่งตรงนั้นเลย เดี๋ยวพี่เอาบิลมาให้
โอเคไหน
มีหลายราคามีผ่อนด้วย
อ่า
อันนี้ถ้าผ่อนกับ Samsung ก็เดือนละ 1,772 บาทแต่ถ้ามีบัตรเครดิตก็มี
อ่า
0% ด้วย
อ่า เอาสีดำ
สีดำโอเคโอเค เดี๋ยวไปนั่งข้างในนะจ๊ะจ้าจ้า เผือกมาแป๊บเดียว 2 เครื่องแล้ว มีย้ายข้อมูลไหม นี่ครับ
การลูกค้ามัดจำ
ใบยืนยันการจองนะครับ นี่นะเป็น no e-tax นะครับ แล้วก็ตัว Galaxy S25 Ultra นะครับ Memory 512 กิกขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ เป็นรายการครับ ให้ผมมาลองเป็นพนักงานวันหนึ่งครับ ครับ โดยที่เขาให้ผมขายให้ได้ครับ
แล้วตอนนี้ขายได้
2แล้วครับ
นี่ถ้ามาเร็วกว่านี้ได้พี่นี่ได้แล้วเครื่อง
ผมจะได้เป็น3เลยใช่ไหมครับ เสียดาย
พี่เผือกคะตอนนี้หมดเวลางานของเราแล้วยินดีด้วยวันนี้ทำงานครบเวลาแล้ว
ครับ โอ้ ครับครับเรียบร้อยครับเลิกงานแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ถ้าในมุมมองของหัวหน้างานหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมพี่เผือกเยี่ยมเยี่ยมมาก
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สเปคตัวเครื่องแบบเมื่อกี้ live demo ให้ลูกค้าว้าวมากเลยสรุปวันนี้ค่ะพี่เผือกผ่านภารกิจผ่าน
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ยินดีพี่เผือกคิดว่าใน
ครับ
สายงานอาชีพอย่าง ของพี่เองพี่เผือกคิดว่าในมุมมองของพี่เผือกอะยากหรือง่ายยังไงบ้าง
ครับ ผมว่ายากที่การเตรียมตัวเพราะว่าเราเป็นพนักงานขายนั่นแปลว่าเราต้องตอบคำถามได้ทุกคำถามแต่คำถามยอดฮิตที่สุดคือสีไหนสวยกว่ากันเนี่ยโอ้เราต้องเชียร์ยังไงให้ Product มันโดดเด่นทั้งสองสี
เสียลูก
คือเราต้องไม่ฆ่ากันเองด้วยเราต้องเชียร์ทั้งสองสีในคนละมุมให้เขาได้เห็นว่าโอเคสองสีมันดีมันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ว้าว
บางทีคำถามมันเหนือความคาดหมายครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าทุกคนที่ดูอยู่แล้วสนใจโดยเฉพาะน้องๆที่จบใหม่
ค่ะ
อยากจะมาทำงานเป็นพนักงานขายบ้างหรือว่าจะเป็นแผนกอื่นๆบ้างเนี่ยต้องทำยังไงสมัครที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ของทาง Samsung เองอะค่ะยินดีต้อนรับนักศึกษาจบใหม่ทุกท่านนะคะส่วนช่องทางก็จะมีทีมที่เป็นทีม Samsung ในการ recruit แล้วก็
ครับ
สรรหาของพนักงานโดยตรงอยู่แล้วนะคะสามารถสมัครผ่านช่องทางนั้นได้โดยตรงเลยแล้วก็น้องๆอะค่ะที่มี
ครับ
service mind นะคะรักในงานบริการแล้วก็รักในการขายแล้วก็รักในการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆอย่างเงี้ยทาง
ครับ ครับ
Samsung ยินดีต้อนรับนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่พิกกี้มากๆนะครับที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะพี่เผือกขอบคุณมากเลยนะคะยินดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับ เลิกงานแล้ววันนี้ทำงานครบตามกะเวลาเรียบร้อยนะครับ วันนี้ครับ Staff Only ของเรากับอาชีพแรกของผมครับ พนักงานขายมือถือเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ รอติดตามนะครับสำหรับ Staff Only ตอนหน้าครับ เราจะพาไปทดลองทำอาชีพอะไร จะพาไปดูชีวิตของอาชีพไหน ติดตามได้ใน BT beartai ครับสำหรับวันนี้เผือกเลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวคืนบัตรพนักงานก่อนนะครับ นี่ครับ ลาแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
หลายท่านคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าตอนนี้ BT กำลังจะมีรางวัล ชื่อว่า BT Awards ครับมอบให้กับผู้ที่ใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่าอย่างผมได้ติดตาม BT มาตั้งแต่ที่เราเรียกกันว่าแบไต๋นะฮะแล้วก็เราค่อนข้างเชื่อมั่นในเรื่องของความเชี่ยวชาญในเรื่องของโลกของเทคโนโลยี ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้า BT ลุกขึ้นมาทำ award ของตัวเองขึ้นมาเนี่ยเราอยากรู้ฮะว่าใครจะได้รับรางวัลนี้กันไปบ้าง ดังนั้นติดตามกันครับ BT Awards การมอบรางวัลให้กับบุคคลหรือว่าองค์กรที่ใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ใครจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้รับรางวัลนี้ไป ติดตามกันให้ได้ครับ
นี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ครั้งแรกในรอบ 25 ปี ที่วงการเทคโนโลยีและนวัตกรรมไทยจะได้รับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ไปกับงาน The First BT Awards ด้วยประสบการณ์กว่า 25 ปีของ Show No Limit ผู้ผลิตสื่อ BT beartai ได้เล็งเห็นถึงพลังของเทคโนโลยีที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตผู้คน แต่ยังสร้างคุณค่าและความยั่งยืนให้กับประเทศไทย รางวัลนี้ไม่ใช่แค่การมอบเกียรติยศ แต่เป็นการยกย่องนวัตกรรมที่ทรงพลัง และสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ รางวัลที่ไม่มีการแบ่งสาขา ไม่มีผู้ท้าชิงรางวัล ขอเพียงคุณทำสิ่งที่ดีมาก ๆ ทั้งบุคคล ผลงานและองค์กรที่เราคัดสรรมาอย่างรอบคอบ เพื่อยืนยันว่านวัตกรรมที่ดีแท้จริง คือสิ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมีความหมาย 21 กุมภาพันธ์นี้ที่ Grand Hall True Digital Park Inspiring Tech Empowering Life.